วัฒนธรรมพื้นที่โซนตำบลปิงโค้งนะครับมีหลากหลายชนเผ่าหลายชาติพันธุ์ มีทั้งพื้นเมืองลาหู ม้งมูเซอร์อีก้อครับแต่ก่อนจะมาเป็นรองนายกนะครับผมเคยทำงานการศึกษาแห่งประเทศไทยคือไปรษณีย์นี่แหละ กว่าจะขึ้นบ้านหนองเตาได้นะครับต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงต้องเดินเท้าขึ้นต่อมาก็เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ต้องพันโซ่ ครับลำบากมากต่อมายกฐานะเป็นอบต.ปิงโค้งฮะก็มีการพัฒนาถนนบางส่วนเป็นลูกรังก็ยากลำบากเหมือนเดิมยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลก็ลำบากไม่สามารถทำระยะทางให้ไกลได้
ตอนที่ผมมาอยู่มาใหม่เนี่ยถนนนี่แค่การผ่าสามจอเนี่ยลำบาก แต่เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยรถก็รถในหมู่บ้านก็ประมาณมีสักคันสองคันเนาะ ก็เลยจับไปก็รถก็ติดลง
แต่ก่อนนี้น่าจะมีปัญหาเยอะมากนะคะ ในเรื่องของการคมนาคมกับระบบสาธารณสุขเนี่ยค่ะ อย่างเช่นคนท้อง ก็ไม่สามารถที่จะแบบเดินทางมาฝากท้องได้ อันนี้ก็คือปัญหาที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่คลอดลูกแล้ว เขาก็ยังไม่สามารถที่จะพาลูกมาฉีดวัคซีนได้ อันนี้ก็คือปัญหาตามมานะคะ ในส่วนของผู้ใหญ่อย่างเช่น คนที่เป็นโรคเรื้อรังความดันเบาหวานเนี่ยค่ะที่ต้องรับยาเป็นประจำก็ไม่สามารถเดินทางมารับยาได้ แล้วในส่วนของการเกิดโรคระบาดเนี่ยค่ะ นอกจากเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปลำบากแล้วเนี่ยคนที่เจ็บป่วยก็ยังลงมาลำบากด้วยนะคะ
เมื่อก่อนนี่มีปัญหาเรื่องถนนหนทางนะคะ คือครูเนี่ยจะต้องจัดทำอาหารกลางวันให้เด็ก แล้วก็จะต้องซื้ออาหารกลางวันมาจาก เชียงดาวตัวเมืองนะคะ เวลา ฤดูฝนถนนจะยากลำบากมากค่ะ ขี่รถไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้ขูดยางค่ะ <laughs> แล้วต้องลงเดินกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ประมาณครึ่งวันค่ะ
และวิทยากรเวลามาสอนเขาก็ไม่อยากมา ถ้าถามว่ามาสอนไหน บอกว่าป่าบงงามก็จะเกิดอันดับแรกเลย แล้วครูจะให้ไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะ วิทยากรบางคนก็เป็นผู้หญิง เขาก็จะเดินทางลำบากค่ะ
อันดับแรกก็คือต้องสอบถามความต้องการของคนในชุมชนก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเขาเราก็ต้องถามว่าเขาอยากได้อะไร ต้องการยังไง โดยที่จะต้องไม่กระทบกับวิถีชีวิตของเขาดั้งเดิมค่ะ โครงการหลวงที่เราเข้ามาครั้งแรกคือเราก็ต้องช่วยเรื่องของปากท้องชาวบ้านก่อน ให้เขามีกินมีใช้พอก่อน พอเขามีกินมีใช้พอแล้ว จึงจะขอความร่วมมือเขาให้เขาดูแลชุมชนด้วยกัน ทั้งเรื่องของความเป็นอยู่สุขภาพอนามัย หลังจากนั้นก็ให้เขาช่วยกันดูแลธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ถ้าเกิดเขาดูแลพื้นที่ของเขาได้ดีเนี่ยเขาก็สามารถอยู่ได้จนลูกจนหลานค่ะ
ตั้งแต่อายุ 18 ครับ ตั้งแต่นั้นผมออกจากโรงเรียนมา แล้วก็ทำการเกษตร มีความชอบและก็สนใจในด้านนี้ครับ เป็นวิถีดั้งเดิมของพ่อแม่ แล้วก็อยากจะทำต่อไป อันนี้คือมะม่วงนนคำนะครับ ถ้าเวลาสุกนี่ข้างในจะเหลืองทองครับ ชุ่มฉ่ำ กินดิบก็อร่อยครับ หวานกรอบดีครับ ได้พันธุ์มาจากโครงการหลวงครับ
ปกติแล้วถ้าเกิดมีการพัฒนาเข้าไปในชุมชน มันก็ต้องมีกระแสวัฒนธรรมอันใหม่ สมัยใหม่เข้าไป แต่เราอยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้รู้คุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขา ก็จะร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่า หน่วยงานในท้องถิ่นที่เขาพัฒนาว่าแม้ว่าเราจะพัฒนาเขาแล้ว แต่เราก็อยากให้เขารักษาวัฒนธรรมที่ดีของเขาไว้ อย่างเช่นประเพณีเครื่องแต่งกาย หรือแม้แต่ภาษาพูด ก็ไม่ต้องรู้สึกว่า เป็นเรื่องน่าอายถ้าเราจะพูดภาษาของเราเอง
ณ ปัจจุบันนี้ สะดวกรวดเร็วมาก โดยมีกรมทางหลวงชนบทเนี่ยไปสร้างถนนหนทางให้การสื่อสารรวดเร็ว การขึ้นลงคมนาคม การขนส่งสินค้า สะดวกรวดเร็วขึ้นอย่าง 100% เลยครับตอนนี้ครับ
คืออยากจะให้คนรุ่นใหม่นะครับให้เข้ามาสนใจเรื่องทางการเกษตรนะครับแล้วมันช่วยสร้างให้ครอบครัวดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นครับ ครอบครัวคือกำลังใจที่ดีที่สุดครับผม